ก็เอามาอ้างอิงนะครับซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ย BGRIM ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่จัดว่ากราฟ ยังอยู่ในโซนที่เล่นได้นะครับอ่าแต่ว่าณปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า ต้องเล่นเกมบุกนะครับเนื่องจากราคาปิดเขาปิด สิบสาม บาทนะครับแล้วก็ low เมื่อวันพฤหัสเนี่ยทำไว้ สิบสองจุดสี่ นะครับดังนั้นเนี่ย แต่ว่า high แท่งนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สิบสามจุดสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด BGRIM เกิด rising volume แล้วเบรกตรงนี้ได้เนี่ยผมมองว่าใกล้ๆกับเส้นขาวอ่ะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้อ่าแล้วตัวนี้ story ใกล้กันเลยครับน้ำมันก็ย่อใช่ไหมครับก๊าซธรรมชาติก็ย่อได้ทั้งบาทแข็งได้ทั้งต้นทุนของการผลิตไฟฟ้า ที่ เอ่อเอื้อกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ story มันเอื้อทั้งนั้นนะครับแต่ว่ากำไรของจริงก็ต้องไปดู คิว สาม เราก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะยังไงนะครับแล้วก็จะมีแนวต้านด้านบนเนี่ยผมเลยมองว่า ในอดีตก็เคยมี สิบสี่จุดสาม นะครับเคยเป็น low ของวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งอ่ะแล้วก็ เด้งนะครับตอนนั้นเนี่ยเล่นอยู่ที่กรอบ สิบสี่ บาทถึง สิบหก บาทเนาะโดยประมาณนะครับแต่พอมันหลุดตรงนี้มาก็กลายเป็นว่าเขาก็มาเอามาเล่นในกรอบล่างแล้วเส้นสองร้อยวันตอนนี้มันอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับผมก็เลยประเมินนะว่าถ้าตัวนี้จะเล่นซะหน่อยอ่ะเอาเป็นว่าไล่ไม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 ่น่าไล่เนี่ยคือโซนประมาณใกล้ๆกับสิบสี่แล้วกันนะครับถ้าใกล้สิบสี่แสดงว่าคุณพร้อมรอบสุดๆเลยใช่ไหมครับอ่าแสดงว่าแบบเซียนหุ้นมากๆไม่ไหวนะครับแต่ถ้ายังอยู่ในจุดแถวเนี้ยนะครับผมว่า ราคาที่เขาปิดแล้วมีเขียวแรกแล้วบายแท่งนี้มันเกิดอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นค่อนข้างชัดนะครับว่า BGRIM เริ่มมีเจ้าเข้ามาเหลียวแลละแล้วขนาดว่าโดนทุบหนักนะครับราคาเขาก็ยังไม่หลุด สิบสองจุดสี่ เลยนะครับเพราะ volume ในวันพฤหัสมัน peak นะ อ่าถือว่าเป็น high volume นะครับแต่ราคาเขาไม่ได้กดลงมาใกล้กับเส้นส้มเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยมีหมุดค่อนข้างชัดว่ารอบนี้เนี่ยใครอยากจะเล่น BGRIM เอา สิบสองจุดสี่ ถึง สิบ เอา สิบสองจุดสาม ถึง สิบสองจุดห้า เป็นแนวรับได้นะครับสำหรับรอบนี้นะครับจัดว่าหวานเจี๊ยบได้ไหมผมว่าก็พอได้นะครับคิดว่าพอได้นะครับแล้วก็แนวต้านจะอยู่ตรงไหนบ้างก็ไส้เทียนนะครับ สิบสามจุดสี่ นะครับแล้วก็ถ้าฝ่าไปได้ rising volume กลับขึ้นมานะครับแล้วก็อ้าง story บาทแข็งนู่นนี่นั่น เป้าของเราก็คือใกล้ๆกับ สิบสี่ บาทนะครับใครสนใจก็โฟกัสตามแผนนี้นะครับแต่ว่าราคาเห็นไหมครับมันจะคล้ายๆกับ อี เอ วี ไง ผมไม่กล้า challenge นะครับไม่กล้า challenge เพราะว่าราคามัน